นั่งมองท้องฟ้าในราตรีที่มืดมนหัวใจมันสงสัยว่าคิดถึงใครอยู่หนึ่งคนที่ใจต้องการก็น่ารักเกินไม่เจอกันนานเลยเธอ
วันนี้เราก็อยู่ในช่อง เอ ไอ ตัวโหดนะครับผมวันนี้เราก็จะมา เล่น เอ ดับเบิลยู ทั้ง เกมนะ แต่ไม่รู้จะได้ เอ ดับเบิลยู หรือเปล่านะครับผม ถ้าไม่ได้ เอ ดับเบิลยู ก็จะขอเปลี่ยนปืนเลยนะ จะเปลี่ยนเป็นสกาก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราลงพีคเลยดีกว่า ดดจ้า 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 เดี๋ยวลงบ้าน บ้านแตกนะ เออ ไม่ใช่ดิ บ้าน ไม่ใช่บ้านแตกครับผม ไม่ลง หยอกหยอกหยอก หยอกเฉยๆเราจะลง เราจะลง บ้านกลาง ลิ้นพันได้ยังไงนี่ ลิ้นชั้นพันได้ยังไงนี่ เอาไม่มีคนลงเหรอ เฮ้ย กระสุนสไน เข้าข้างว่ะรอบนี้ รอบนี้รู้สึก จะเข้าข้างฮะ ยังไม่แตกเหรอจ๊ะ น้องสาวคนงาม พี่มาละ พัดโทอยู่ข้างล่างละ เดี๋ยวไม่มั่นใจวิ่งไปไหนวะ ฉีกไปไหน โถ่ไอ้กระสุนดิด ฮัลโหลปั๊มยากัน เอ ดับเบิลยู ไม่มีฮัลโหล ไป เอ ดับเบิลยู ไม่มีตายละ เดี๋ยวเรามาเป็นเล่นเป็น เอ็ม พี ศูนย์ทั้งเกมดีกว่า มีอีกปะ ไม่มีนะโอเค เนื่องจากไม่มีเราก็เล่น เอ็ม พี ศูนย์ทั้งเกมก็แล้วกัน โอ้ยตายละ เวลาจะมาเล่นปืนอะไรก็หาไม่เจอครับผม เมื่อกี้มีตัวฟันอะ อยู่บนบ้าน ลูกซองแน่เลย ยกเลิก ขึ้น เอาแต่ แต่ แต่โดนแฟด แต่ แต่ เราไม่มี เอ ดับเบิลยู ว่ะ ทีนี้เราเล่นเป็น เอ็ม พี สี่สิบ ก็แล้วกันนะครับผม เอ็ม พี สี่สิบ ทั้งเกมจ้า นนปะ เดี๋ยวไปเอากระเป๋ากัน เห็นกระเป๋าสองละ แต่มีคนวะ ไป เกือบแตกบอกเลยครับ จังหวะนี้ชาร์จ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  ชาร์จ ชาร์จจ้า หัวเราะไปหนึ่งดอก <laughs> มันลากหัวนะแต่มันลากไม่โดน เฮ้ยเราจะไปเอากระเป๋าสองแต่มันเอากระเป๋าสามให้วะ โคตรดีนะขอบคุณ <laughs> นนเราหัวเราะไปหนึ่งดอกหัวเราะน่าดู นั่นจะหัวเราะน่าดู ไว้ ยิงแขก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีปืนไกลเราไม่ไป <laughs> ยิงใครวะ เออ ยิงอยู่ได้ ยิงใครอะ ว้าย หลังต้นไม้ <laughs> ยิงผมทำไมอะฮัลโหล เลือดแค่นี้ไม่ต้องปั๊มด้วยเสียยาเปล่า เออยิงผมทำไมอะ เออ เออยิงผมทำไมฮัลโหลยิงทำไม เองตายได้ไงป้อม บนบ้าน ฮัลโหลทำอะไรหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ได้แอมผมหรอก ลมเข้าอะขออภัยด้วยครับผม มีคนขับรถด้วยปะ มันอ้อมยัง ก็ไม่ดีฮัลโหลเจ็บแล้วอ่ะไม่ชาร์จหรอ ผมเจ็บแล้วไม่ชาร์จผมหรอ ออกทันเหรอ ไปไหนแล้ว ออกไปไหนแล้วฮัลโหล ก็จะมัวแต่วิ่งเล่นไม่ได้ละ ช้าเลยจ้ะ เดี๋ยว มี เอ็ม เจ็ดเก้า ฮัลโหล เอ็ม เจ็ดเก้า มาจากไหนไม่รู้ เอ็ม เจ็ดเก้าหรือหน้าไม้อ๋อเห็นละ ช้าแล้วจ้ะ แตก เอากรอบมา ค่าเสียหายเอามาซะ ด้วยดี <laughs> เอาค่าเสียหายมาซะด้วยอยู่หน้าอยู่หน้า วัดโยก ทำอะไรอะโหล เราดูลูกซองควงยัดไปว่ะหนึ่งดอก โคตรเจ็บบอกเลยครับผม ดูลูกซองควงยัดโคตรเจ็บ สวย ไอหมอนี่ยังมีอยู่ เหลือแค่สองคนละ หลังต้นไม้ปะ รู้สึกจะใช่นะ ใช่เลยหลังต้นไม้โอเค มันย่อเป็นเพื่อนกันนี่ฮัลโหล โธ่ เออมันเป็นเพื่อนกันนี่ ก็นึกว่าคนละตีที่ไหนได้ตีเดียวกัน อะไรของคุณฮัลโหล ไป เฮ้ยมึงอยากทักเฟซไม่ได้ฮัลโหลแม่งเอ้ย เกือบตายเพราะมึง ไม่จำเป็นเราปั๊มยากันดีกว่า แตก เก้าคิวจริงๆด้วย <laughs> เก้าคิวจริงๆด้วย ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว โอเคครับผม อี พี ศูนย์คู่เนาะเราก็ได้ซองสองกระบอกโอเคบายบายครับรักนะทุกคน บายบายครับ วอลสิบสามเย็ดเคเก้าคิวครับผมบายบาย
Every day that I wake up, I wake up in a nightmare. Every day that I wake up, I can never see quite clear.